สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มา ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ <laughs> ก็ มา พูดคุยนะครับมาพูดคุยหลังจากที่หลายๆคนอาจจะมีโชคมีลาภและหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีโชคมีลาภกันนะครับ ก็ถือว่า อ่า นี่กันไปนะครับ ก็วันนี้มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็หลังจากที่หลายคนนะครับก็ได้อ่าบางคนก็ซื้อตามพี่นางนะพี่นางสวนยางอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถือว่าถูกนะพี่นางแล้วก็พี่เนงนะครับ แล้วก็ปู่คำแสน ถึงด้าน เลขรองนะครับศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเลขรองก็ถือว่าเข้ากันนะครับ พี่นางก็ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ ถือว่าฝันไปนะครับ แล้วก็พี่เนงนะครับก็ถือว่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับก็ที่ ตีความฝันของตัวเองนะครับ ก็เกี่ยวกับ ปู่สวงนะครับเกี่ยวกับปู่สวง แล้วก็น้องแต้วนะครับ น้องแต้วนะครับ น้องแต้วก็ถือว่า ให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับทีเดียวเนาะนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ น้องแต้วงวดนี้ก็ได้ติดต่อน้องแต้วไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเจอน้องแต้วกันนะครับงวดนี้เดี๋ยวมาดูว่าน้องแต้วจะมีตัวเลขไหนเลขเด็ดเลขอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ วันนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ก็จะมากล่าวขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมบุญกันร่วมบุญนี่นี่นะครับ ร่วมบุญนี่ครับ ร่วมบุญกันเข้ามานะครับกับอ่า อ่าอันนี้ อ่ากฐินนะครับกฐินสามัคคีนะครับ อ่า ของปู่คำแสนนะครับของปู่คำแสนนะครับ ที่จะนำไปถวายที่วัดอุดม พรหม วิหารนะครับ อุดมพรหมวิหารนะครับที่อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหมู่อ่าบ้านเลขที่นะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหมู่สองหมู่เจ็ดหมู่เก้านะครับ อ่า บ้านโคกสะอาดตำบล คูตัน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ในวันที่หก พฤศจิกายนนะครับ ก็อีก เดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆก็มีเวลาหา มีเวลาหาเงินกันอยู่นะ หาเงินช่วยกฐินกันอยู่นะครับ ก็มีเวลาหาเงินช่วยกฐินกันอยู่นะครับ ก็ วันที่หกพฤศจิกายนนะครับ วันที่หกพฤศจิกาก็ยังมีเวลาหากันอยู่นะครับอ่ะนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ร่วมบุญที่จะถึงนี้นะครับ ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยานะครับยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับที่จะถึงโอ้ไม่ใช่ดิ เออยี่สิบสี่กันยานะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ก็จะถึงเนี่ยนะครับ ก็เกี่ยวกับอ่า งานไหว้บรรพบุรุษนะครับนะงานไหว้บรรพบุรุษบุรุษของเรานะครับ ก็จัดกันทุกปีนะครับ จัดกันทุกปีนะครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รายชื่อก็มีตามเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ปู่คำแสนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านรายชื่อก่อนนะครับ คุณพี่สะอาดทาสีงามนะครับสองร้อยบาทนะครับ จากอำเภอจากจังหวัด อำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญ แล้วก็พี่ ทันตพร รอดภัยครอบครัวนะครับและครอบครัวนะครับร่วมบุญมาสามร้อยบาทนะครับ นางสมจิตสุขพุทธนะครับสุขพุทธนะครับสุขพุทธหรือเปล่าสุขพุทธหรือเปล่านะครับ ร่วมบุญ มาหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็ นางสาวเฟื่องฟ้า ดาศรีนะครับแล้วก็ นายณัฐวัฒน์ดาศรีนะครับนาง จิรวัฒน์ กระแสนะครับอันนี้ก็ร่วมบุญมาครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวนะครับก็ร่วมบุญกันมาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะนะครับ อ่าแล้วก็คุณแตงอ่อน วันทองนะครับก็ร่วมบุญมาสองร้อยบาทนะครับ นางสาว แววตาพุทธวงศ์นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าคุณไข่แก้ว สมศรีนะครับโอ้ นะครับก็อันนี้อยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับจังหวัดพะเยาก็ร่วมบุญมาสองร้อยบาทนะครับอ่าสมฤดีสาวสุขนะครับ ร่วมบุญมาสามร้อยบาทครับอันนี้นะครับแล้วก็ อ่า สมฤดี สาวสุขผมน่าจะเขียนย้ำเนาะนะครับนะครับก็ร่วมบุญมาสามร้อยบาทครับร่วมบุญมาสามร้อยบาทนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็คุณ นางสาว อรวรรณ เกต หนองโพนะครับเกตหนองโพสามร้อยบาทนางสาว ยุพิน อัด อัดชัยนะครับอัดชัยสองร้อยบาทนางสาว พินชิดาสุทิศ กิพิเศษครับห้าร้อยบาทครับอันนี้ก็แล้วก็ บุญเทืองแนวทองนะครับร่วมบุญมาสองร้อยบาทครับแล้วก็นายจิรวัฒน์ อา พัดนอกครับ อาพัดนอกสองร้อยบาทนะครับ อ่ะนะครับแล้วคุณ นันชลีรัตน์นะครับนันชลีรัตน์ ชูยศนะครับ อันนี้ก็ร่วมบุญมาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ สมชาย แปลงเครื่องนะครับสมชายแปลงเครื่องจากลำปางนะครับจากลำปาง ร่วมบุญมาสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับก็เพราะว่าพี่เขาร่วมบุญเกี่ยวกับเช่าวัตถุมงคลมาด้วยนะแล้วก็มีเศษเหลือพี่เขาก็เลยร่วมมาทำบุญนะครับแล้วก็คุณ วรา พรนะครับวราพรนะครับจาก จากชุมพรนะครับจากชุมพรก็ร่วมบุญมาหนึ่งร้อยบาทด้วยกันนะครับอ่านะครับอันนี้ก็ รวบรวม คร่าวๆนะครับยังไม่ยังไม่ถึงวันนะครับยังไม่ถึงวันที่วัน ไหว้บรรพบุรุษนะครับแล้วก็เงินส่วนนี้ก็จะนำไปซื้อผลไม้นำไปซื้ออ่าสิ่งของต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาทำพิธีไหว้บรรพบุรุษกันนะครับที่สำนักของปู่คำแสนนะครับที่สำนักของปู่คำแสนนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ผ่านไปนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆที่ผ่านมาเนาะนะครับก็จะมีจะที่ยังไม่ได้สวด ยกดวงนะครับหรือว่าหนุนดวงหรือว่าจะเปิดโชคเปิดลาภให้นะครับก็มีอยู่สี่ท่านนะครับที่ผมยังไม่ได้ จัดทำพิธีให้นะครับก็จะมีพี่ดังนี้นะครับก็จะมีคนนี้นะครับแล้วก็จะมีพี่นี้นะครับ อ่ะนะครับก็จะมีน้องคนนี้นะครับ นะครับเขาไม่ได้อ่านชื่อนะนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็จะมีประมาณสี่ท่านนะครับที่จะนำไป ทำพิธีพร้อมกันกับวัน ไหว้บรรพบุรุษนะครับก็จะมีวันนั้นเราก็จะจัด ไหว้บรรพบุรุษนะครับด้วยกันไปเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะมีการถวายพระไตรนะครับวันถวายพระไตรก็ร่วมๆมาแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่ท่านนะครับประมาณสี่ท่านก็จะมี คุณวรา วันนะวราวัน อะไร อ๋อวราพร นิกร ประสิทธิ์พันธ์นะครับอันนี้ก็จาก ชุมพรนะครับก็ร่วมมาแล้วนะครับ สามพัน บาทครับอันนี้นะครับรายชื่อนะครับอันนี้หนึ่งท่านนะครับ อ่าแล้วก็จะมี อ่าอัญชลีรัตน์นะครับอัญชลีรัตน์ชู ชูยศนะครับ อันนี้ก็จากนนทบุรีนะครับก็ สามพัน บาทอันนี้ก็นะครับเดี๋ยวผมจะนำไป เขียนที่พระไตรให้นะครับ อุมา ควร สุวรรณนะครับคุณอุมาควรสุวรรณราชบุรีนะครับอันนี้ก็ ร่วมมา สามพัน บาทนะครับอันนี้นะครับอ่ะนะครับก็แล้วก็จะมี นางสาว ประภัยเจริญชัยนะครับจาก ยโสธรนะครับอันนี้ก็ร่วมมา สามพัน บาทนะครับนะครับก็แล้วก็จะมีตามมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ค่อยไลฟ์แล้วก็ค่อย แจ้งชื่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่า กว่าจะ ได้มีเวลามาไลฟ์ไลฟ์หรือว่าได้มาพูดคุยกันก็ใช้เวลานานนะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็จะเตรียมส่งของให้ด้วยนะครับส่งของให้ อ่าพี่ๆด้วยที่หลายคนก็เช่าบูชาเหรียญสมปรารถนานะครับเหรียญสมปรารถนามานะครับ ก็หลายๆคนที่เช่าเหรียญนะครับ อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็จะมีบุญกฐินนะครับ แล้วก็จะมี บุญบุญกฐินนะครับ บุญกฐินของปู่คำแสนก็จะมีกองละ อ่า สามพัน บาท อ่า หนึ่งพัน บาท แล้วก็แล้วแต่ปัจจัยร่วมกันคนละร้อยสองร้อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นปัจจัยร่วมกันเข้าไป แล้วก็จะมีอ่า อ่าไตรเอกไตรอ่าไตรตรีอะไรของนะนะครับ ก็จะมีไตรเอกก็อยู่ประมาณอ่าสามหมื่นบาทนะครับ ก็ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะนะครับ ในไตรเอกก็ยินดีนะครับ ติดต่อเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญ อ่าสมปรารถนานะครับ ก็ที่คนที่ร่วมบุญพระไตรมา สามพัน บาทนะครับ ก็จะได้ เหรียญสมปรารถนานะครับ แล้วก็ผ้าไตรหนึ่งชุดนะครับ เกี่ยวกับผ้าไตรหนึ่งชุดที่จะถวายให้กับพุทธศาสนานะครับ ก็คือการร่วมทำบุญกันนะครับ กับเกี่ยวกับผ้าไตรนะครับ ก็จะได้รับผ้าไตรหนึ่งชุด แล้วก็เหรียญนี้ก็จะนำส่งเป็นที่ระลึกนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ร่วมบุญกันเข้ามา แล้วก็จะมีหลายคนอาจจะไม่ได้ร่วมบุญทางพระไตรก็อาจจะ ร่วมบุญเป็น เจ้าภาพสั่งจองนะครับ หรือว่าจองหรือว่าเช่าบูชาเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญสมปรารถนารุ่นนี้ด้วยกันนะครับ ก็จะมี สวยมากครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีเหรียญประมาณนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญด้านนี้ก็จะเป็นอองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ฤาษีคำแสนนะครับ หรือว่าปู่คำแสนของเรานี่เองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสองด้านนะครับ ก็จะนั่งนะครับ เหมือนกับ ภาพที่นั่งก็อาจจะคล้ายๆกับองค์ปู่สวงนะครับ หลายๆคนก็ทักมาบอกว่าอยากได้องค์ปู่สวงรุ่นสมปรารถนา แต่ไม่ใช่องค์ปู่สวงนะครับ เป็นปู่คำแสนนะครับ เป็นปู่คำแสน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรุ่น ปู่เจ้ากาดำนะครับ ที่จะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษรุ่น สมปรารถนานะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับอ่ะงวดนี้นะครับ งวดนี้มาพูดพูดกันเกินๆกันนะครับ งวดนี้ก็อย่างเช่น เดี๋ยวแวบๆกันก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะแวบได้แค่ไหนนะ เอาแวบแค่นี้ก่อนนะครับ แวบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ งวดนี้นะครับ มีมาแค่นี้กันก่อนนะ แวบๆกันก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะว่าตัวเลขต่างๆที่จะได้มามาจากไหนนะครับ อันนี้นะครับก็มาพูดคุยมาทักทายกันแค่นี้ก่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการจัดส่งวัสดุส่งอของให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะที่ร่วมกันบูชากันเข้ามาร่วมกัน ที่ทำบุญกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ว่าจะเดินทางไปหาปู่คำแสนด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวเลขไหนนะครับ อาจจะเป็นลาววันนี้ก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นลาววันนี้ก็ได้นะ วันนี้วันที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ละนะครับ เหลืออีก สาม วันก็จะถึงงานร่วมไหว้บรรพบุรุษกันนะครับ ก็ร่วมไหว้บรรพบุรุษกัน ใครที่ร่วมบุญกันเข้ามาหรือทำบุญกันเข้ามานะครับ ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่ๆนะครับ ว่างวดนี้จะมีเลขเด็ดมีเลขอะไรมาบ้างนะครับ งวดนี้แอดชอบเลขอะไรครับ งวดที่แล้วชอบเลข สี่พัน ฟันผิดไปแล้ว ไปชอบเลข สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด อ่า สี่เก้า สี่หก นะครับ โอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะครับ บานเบิกนะครับ แต่หลายๆคนที่ไปตามพี่นาง ตามพี่เนง ตามปู่คำแสนที่เป็นเลขรอง แล้วก็จะมีเลขน้องแต้วนะครับ น้องแต้วงวดนี้คุยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันแน่ๆกับเลขน้องแต้ว อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แนะนำตัวเลขตัวดังตัวโชคแล้วกันนะครับ วันนี้ผมประวัติวันนินจาก Pnewssurin Thailand และก็อย่าลืมไปกดติดตามทางเพจคุณประวัติวันวินด้วยนะครับ คุณประวัติวันวินหรือคุณประวัติทีวีด้วยนะครับ เอานี่เอาเสื้อมาให้ดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี บ๊ายบาย